ค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ฟาร์มโกโก้ค่ะโกโก้แมนที่ Chiang Mai ค่ะแถวสันผักหวานนะคะวันนี้เรามีเวิร์กช็อปโดยอาจารย์โกโก้ค่ะวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจไปชมกันค่ะ
ผมโกโก้แมนเนาะเรียกสอนรามก็ได้เนาะ ผลิตภัณฑ์โกโก้บอยและ ต่างๆในเครือเนาะแต่โกโก้บอยเป็นหลักทำเกี่ยวกับโกโก้ครบวงจรทั้งระบบเลยทั้งปลูกแปรรูป แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ของกินยันเครื่องสำอางยันผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ มีอบรมขอสอนเป็นคอร์สอีกต่างหากเนาะก็ครบวงจรเจ้าแรกของประเทศ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารักโกโก้อยู่กับโกโก้มาตั้ง10กว่าปีคะ
เนื่องจาก เขามีการส่งเสริมภาครัฐเนาะ ส่งเสริมเกี่ยวกับยาง ปาล์มน้ำมันนะฮะ
อา
ซึ่งโน้ตฮาวในด้านโกโก้หรือการส่งเสริมที่จะ ผลิตแปรรูปหรือ แรงกระเพื่อม มีน้อยนะครับเขาก็เลย กลัวว่าจะหายไปก็เลย ให้ลูกชาย นำพันธุ์ขึ้นมาปลูกที่ Chiang Mai ซึ่งผมก็แบ่งมาปลูกวิจัย เพิ่มเติม
โกโก้อะค่ะมีความพิเศษยังไงคะต่างจากพืชอื่นยังไงบ้าง
โกโก้เป็นพืช ไม้ผลนะครับ เป็นพืชน้ำมันที่ใช้เป็นพืชไม้ผลน้ำมันที่ใช้เมล็ดในการบริโภคเป็นหลักตัวเขาเนี่ย ฉายาฝรั่งเขาก็ให้ superfood เลย นะฮะซึ่งมีประโยชน์มหาศาล เนาะมีทั้งไขมันและสาร พวกฟีโนลิกต่างๆ พวกสารที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ย ได้มีประโยชน์เนี่ยมาก ครับมนุษย์สามารถนำไปใช้ได้ ต่อมนุษย์เท่านั้นนะครับเป็นสารเป็นพืชที่เพื่อมนุษยชาติอย่างเดียว โกโก้ที่ได้มานะครับก็คือการแปรรูปนะโกโก้ที่ดีก็คือต้นที่ให้ผลผลิตที่ดี เมล็ดเต็ม 2 แห้งผ่านการหมักเพื่อเปลี่ยนสาร จากคาเฟอีนเป็นทีโบมีนเรียบร้อยแล้ว สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กยันวัยชรา แม้คนท้องก็ยังทานได้นะขั้นตอนการผลิตเนาะก็คือต้องมีการเก็บเกี่ยวก็ ลักษณะสังเกตง่ายๆก็คือ ผลสลับ จากเขียวมาเป็นเหลืองก็เริ่มเก็บได้แล้วเพราะเขาจะเจริญจากเมล็ด เมื่อเหลืองปุ๊บเขาก็ เมล็ดไม่ขยายละ เขาก็เอาเมล็ดนะมาหมักนะครับ แล้วก็ไปตากเสร็จแล้วไปคั่ว แล้วก็ไปสีเนาะก็จะได้โกโก้นิบมา หลังจากนั้นก็เอาโกโก้นิบเนี่ย ไปบด นะฮะถ้าเครื่องบดธรรมดาก็ ประมาณ3วันก็จะให้กลิ่น รสชาติที่ดีนะครับของกลิ่นที่เป็น fruity หรือเปรี้ยวนะออกไป ก็จะได้เรียกว่าโกโก้แมสนี่แหละเป็นหัวที่สามารถเอาไปทำทุกอย่างได้และมีประโยชน์สูงสุด
อันเนี้ยคือโกโก้เพียว
ใช่
โอเค แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเราจะเป็นกระบวนการที่เราจะทำเป็นช็อกโกแลตในลำดับขั้นตอนต่อไป ตอนนี้คือขั้นตอนในการใส่ไอซิ่งลงไป
อ่า
สัดส่วนเท่าไหร่พี่
แล้วแต่10
80% มีไอซิ่ง 20% โกโก้ 80%
ใช่
อันนี้เรียกว่าช็อกโกแลตแล้วอ๋อ
ดาร์กช็อกโกแลตแปลว่าโกโก้ผสมน้ำตาล เปอร์เซ็นต์โกโก้เท่าไหร่ แล้วเราก็คำนวณตามนั้นน้ำหนักสุทธิมีจำนวนสองอย่างคือน้ำหนักต่อโกโก้กับน้ำหนักต่อสุทธิ ถ้าสุทธิก็เช่นโกโก้ดาร์กช็อกโกแลต 90% ก็แปลว่ามีโกโก้อยู่
อ่า
90 มีน้ำตาลอยู่ 10% แช่
รู้สึกว่ามันสงสาร
อันนี้เป็นน้ำแต่ ละลายไหม ไม่ละลายติดน้ำนะ เพราะ cocoa butter
หนูแคะออกได้ไหม
เขา จะหุ้มทันทีเลย นี่เป็นคุณสมบัติของโกโก้
หนูจุ่มมะแข็งเลยนะคะ
จุ่มน้ำแข็งได้เลยค่ะ
ว้าว รูปหรือว่าการปลูกโกโก้นะคะ เป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็รักในการปลูกผัก ในการปลูกโกโก้ หรือว่าแปรรูปอยากจะสร้างธุรกิจของตัวเองนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะ สามารถที่จะติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้นะคะ ตามคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ครูแต้วลาไปก่อนนะคะ